กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เรียนนางมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ต้องกราบพระคุณท่านประธานนะคะที่ให้โอกาสในฐานะที่ คุณลักษณะของความเป็นแม่คุณลักษณะของความเป็นผู้หญิงเรามองเห็น ความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งภาวะณปัจจุบันยิ่งน่าเป็นห่วงกับท่านประธานคะ ไม่ว่าเรื่องวิกฤตโควิด ทำให้ พ่อแม่ ลูกหลานที่เราดูแลเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าปัญหาเรื่อง ยาเสพติด หรือครอบครัวที่รุนแรงสามีตกงานภรรยาก็ตกงานอารมณ์ก็ลงที่ลูก อารมณ์นั้นลงที่ลูกอย่างไร ระบายค่ะ แม้กระทั่ง ครอบครัวที่เราเห็นในหมู่บ้านชุมชน เศรษฐกิจไม่ดี เกษตรกรไม่มีงานทำ ราคาพืชผล ไม่เป็นราคาท่านประธานนึกออกไหมคะ ปลาร้าอีสานน่ะเป็นส่วนหนึ่งอาหารหลักในการรับประทานของครอบครัว ขนาดนั้นยังมีปัญหาเรื่องความรุนแรงเกิดขึ้น ด้วยปากท้องขณะเดียวกัน ลงที่ลูกพอลูกร้องไห้ก็ตีลูก เมื่อกี้ท่านฟังท่านทางกระทรวงพม.พูดว่า มันเป็น งานที่ท้าทายถูกต้องค่ะ แต่สภาพความจำยอมของความยากจนความดิ้นรนมันเป็นปัญหาซึ่งแก้ไม่ได้ สิ่งสะท้อนความรู้สึกของพวกเราในการทำงานนั้น ทำอย่างไร เราก็เพียงหล่อหลอมแม้กระทั่งบุคลากรที่ท่านว่าต้องประสานทุกหน่วยงานที่จะช่วยกันเรียนว่าสถิติของเด็กถูกกระทำ ถ้ากฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าการข่มขืนท่านจะเห็นว่าภาพทุกวันนี้ข่มขืนก็เยอะ มันเกิดอะไรขึ้นในสังคม แต่ถามว่าบุคลากรของกระทรวงท่านน่ะพมมีพอไหม ฉันวิงวอนผ่านท่านประธานว่า น้อยมาก บ้านละหนึ่งคน น้อยจริงๆงบประมาณก็ไม่พอท่านมีศูนย์ศูนย์จริงค่ะท่านขา แต่ขณะเดียวกันการช่วยเหลือไม่ถูกจุด เกาไม่ถูกที่คัน ท่านว่าได้ประสานกับหน่วยงานปกครองท้องถิ่น ไม่ชัดเจนค่ะท่าน ทำไมเราไม่มีบุคลากรเหมือนอสม ที่เขามีบุคลากรบ้านหนึ่งเก้าถึงสิบห้าหรือองค์กรสตรีอันนั้นจะช่วยได้แต่บ้านละหนึ่งคนเนี่ยแม้กระทั่งศูนย์ของท่านบางตำบลบางหมู่บ้านไม่มีนะคะท่าน รายงานไม่ถูกบางคนยังไม่รู้บทบาทหน้าที่อันนี้เรื่องจริงท่านยอมรับไหมคะว่าบุคลากรท่านขาดวิงวอนภาครัฐเถอะค่ะให้งบประมาณกระทรวงนี้ไปถ้าอยากลดความรุนแรงในครอบครัว เราต้องช่วยกันในเรื่องงบประมาณและบุคลากร แม้กระทั่งภัยเดี๋ยวนี้ถ้าเราพูดเรื่องโควิดเหมือนเป็นแพ้ทุกเรื่องไปเลย แต่มันเป็นเรื่องจริงซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแต่ขณะเดียวกันเงินกู้ที่เราได้มาช่วยตรงนี้ได้ไหม ช่วย กระทรวงที่รับผิดชอบความเป็นมนุษย์ความมั่นคงของมนุษย์มันอยู่ตรงไหนคะท่านประธานคะ เน้นย้ำว่าอีสานเนี่ยแม้โครงการที่ท่านให้มาทุกอย่างชิมชอบใช้ตอนนั้นก็เคยพูดภาษาอีสานท่านฟังท่านประธานอาจจะไม่รู้เรื่อง ว่า ส่งขาขาดเกิดปมีใส่เงินสีใส่ไปชอบมองใดข้ามจังหวัดอีกท่านประธาน นี่คือเรื่องจริงว่ากางเกง ก็ไม่มีก็ขาดรองเท้าไม่มีใส่ยังไม่ชอบอีกเห็นไหมคะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันไม่ใช่เลยบางอย่าง อยากวิงวอนว่าถ้างบส่วนนี้เพิ่มให้กระทรวงที่รับผิดชอบได้ไหมความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นเนี่ย ฝากท่านประธานผ่านถึง ผู้รับผิดชอบว่า เราจะช่วยกันท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกันแม้กระทั่งหลายท่านที่พูดว่าต้องจิตสำนึกชาวพุทธมันมีอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าว่าเราไม่มีงบประมาณเราไม่มีบุคลากรที่ช่วยเหลือความรุนแรงยังเกิดขึ้นไม่ว่ายาเสพติดไม่ว่า ดื่มแอลกอฮอล์แต่บุคลากรที่ดูแลสร้างความอบรมสถาบันมีสวยหรูชื่อก็เพราะ แต่ขณะเดียวกัน มันไม่ใช่เพราะนั้นฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบตามที่ท่านรายงานมาว่าแม้ทั้งกฎหมายสถิติท่านมีเราดูอย่างนี้มันสวยค่ะท่านประธาน แต่ขณะเดียวกันภาคปฏิบัติ มันยังไม่ใช่เพราะนั้นฝากถึงท่านกระทรวงพม.ที่รับผิดชอบว่า เอ่อเรามองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงณปัจจุบันมันยิ่งเพิ่มความรุนแรงแต่งบประมาณในการดูแลของกรมนี้น้อยมากฝากท่านประธานถึงผู้บริหารให้ดูแลเรื่องนี้และบุคลากรของท่านพม.แต่ละหมู่บ้านขอให้เพิ่ม และจะช่วยดูแลสังคมร่วมกันขอบพระคุณค่ะ
ครับ